สวัสดีจ้าท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านนะจ๊ะ มื้อนี้กำพามาเลาะทุ่งนาอีกแล้วค่ะ น้ำก็กำลังจะลดละ ถ้าน้ำลดแล้วก็จะไถแล้วก็ปั่นนาปรัง ทำนาปรัง แต่ข้าวของถืกๆ จักสิทำบ่เนาะ ค่าปุ๋ยแพง ค่าเกี่ยวกับค่าอันขายผัดบ่ได้ฮอดอัน ข้าวรถหนึ่งอะ บ่ได้ฮอดพอค่าเกี่ยว ค่าเกี่ยวผัดไร่ละ 500 ข้าวผัดกิโลละ 6 บาทบ่ ทีนี้รถหนึ่งก็บ่ได้ฮอดพออันค่าเกี่ยว จักเพิ่นสิเฮ็ดบ่นาปรังอันนี้ อ้าว ตึกกระดุงแล้วบ่ ตึกไส น้ำแห้งหรือยัง แห้งแล้ว น้ำแห้งแล้วบ่ ลุยไปบ่ เพียงหัวเข่าลุยไปฮะ ได้อยู่บ่มื้อนั้น ปลาหยัง กุ้งเด้ โอ้ ได้แต่ปลาติ โอ้ ได้แต่ปลา แล้วว่าเขามีกุ้งเหรอ บ่ ไปหั้นบ่ คันปลาตัวใหญ่ก็อยากได้อยู่ ได้ปลาว่าซั่น โอ้ เพิ่นได้คู่มื้อเด้อค่ะ เพิ่นมา จะมานี่บ่ควาย อย่ามาผากลางเด้อ อย่ามาผากลางค่อยเด้อ มื้อนี้พาเลาะ พาเลาะท่งค่ะ ตลาดยังบ่เปิดเด้อจ้า ยังรอคำสั่งอยู่ว่าซั่น อันลำปีเขาสิเบิดแล้วล่ะ สมมีนะ มันมีแต่คนนี่ล่ะ โควิด-19 จะเป็นสายพันธุ์ใหม่ละ สายพันธุ์กลายพันธุ์แล้วนะ โรคหาปอด หากินปอด น้ำท่วมปอด เพิ่นพยากรณ์ไว้ว่าน้ำจะท่วมโลกนะ น้ำเยอะมากนะ ที่แท้น้ำท่วมปอด น้ำมันท่วมปอดแล้วมันก็ตายเลยเนาะ เพราะว่าคนล้างน้อยๆหนึ่ง น้ำท่วมปอดมันก็ท่วมมันก็ไปแล้วนะ โอ้ เพิ่นจะขึ้นเมือแล้วนี่ ไปขึ้นเมือ ขึ้นกลับบ้าน เข้าบ้าน สิไปเบิ่งเพิ่นตึกสะดุ้งก่อน เพิ่นสิได้อยู่บ่ เพิ่นสิตึก โอ้ เพิ่นคือสิไปไกลแท้ ไปเรื่อยๆบ่ สะดุ้งก็เลย อย่าดื้อเด้อ มื้อนี้อย่าแล่นพากันเด้ ใครดอกบ่มีอันหมู่สวนกัน มื้อนั้นหยังลมก็ออก ลมพัด ลมพัดพัดสามหมู่พุ้นสวนกัน มึงสวนกู กูสวนมึงอยู่โลด เอาไปเมือ เมือ เมือ ย้อนแสง กลับบ้าน กลับบ้าน จะมาตึกปลา โอ้ ลุยน้ำไป ลุยน้ำไปสิ อัน ประมาณหัวเข่าพุ้นน่ะ ดูดิ น้ำเริ่มแห้งละ สิมีคนเอ็ดนาปังอยู่บ่ ข้าวคือถืกแท้ เสียหายได้ เสียค่าไถ ค่าปั้น ค่าข้าวเหนียว ค่าปุ๋ย ค่าปั้นน้ำอีก น้ำเยอะ มาหาน้ำอันใส่นาปังน่ะ น้ำน้อย น้ำเหลือน้อย เพราะว่าผู้ใดก็สูบ ผู้ใดก็สูบนะ เพิ่นข้าวแล้วเนาะ แค่เจาะน้ำบาดาลอยู่ เจาะน้ำบาดาลเพราะว่าลุลงไปเพราะว่าเป็นอ่างเลยว่า โอ้ เป็นตาย้านนั่นเนาะ เจาะบาดาลสิก็ทะลุไปทั่วเลย น้ำแผ่นดิน จะเกิดแผ่นดินสะเทือน น้ำท่วมแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด โรคภัยต่างๆ โรคร้าย กินปอดคน อันนี้สิไปทางไหนหมู่นี่ หมู่นี่ไปทางไหนหมู่นี่ กางกระดุงละ กางสะดุ้งแล้วได้ปลา ได้ปลา ตึกปลา ใครได้มีน้ำตึกปลาเนาะ มีน้ำมีปลา ในน้ำก็มีปลา ในนาก็มีรวงข้าว โอ้ ลุยไปหั้นบ่ ลุยไปหั้นเพียงกลางขาว่าซั่น มันสิมาพี้อยู่บ่ หรือมันสิลงทางนั้นควาย มันสิไปฝั่งนั้นบ่ มันบ่ลงมาพี้บ่ ผู้ใดมันสิไปฝั่งนั้นล่ะ สิ คะ ไส อยู่ไส อยู่ไส หม่องใด หม่องใด เอ้า ไปได้บ่ ไส เอ้า เพิ่นใด เพิ่นใดติ อันได้ยินแต่เพิ่นว่าอันเพิ่นตึกปลาได้ว่าซั่น ข้อยหาว่าจักเพิ่นอยู่มุมใดเนาะว่า
ท่อ เชิงท่อ
ท่อน่ะติ ถ้าเจ้าเดี๋ยวสิตึกใส เด้อ ไปได้บ่น้ำหั่น ความได้บ่ บ่แล้วอัน เวลาไปแม่ไปได้อยู่บ่ สิน้ำก้นนะ มันมีน้ำอยู่ติ ตะโคงที่มันแห้งแล้วบ่ เอามาลงจักบาทแน่ เอามาลงจักบาทแน่ เอาไปพุ้นบ่ ไปไกลๆ พุ้นบ่ เฮ้อ มื้อนั้นยังได้หั่นเนาะ มื้อนั้นตึกไปตึกมาโดด กระดุงหักติ ฮะ โอ้ย แดด คือแดดซ้ำแรงแท้ คือแดดซ้ำค่ำแท้ ฮะ โอ้ย บอยมาแล้ว พอดี พอดี บอยมาแล้ว บอยมาแล้ว เอามา มา มา เอาบอนหลายได้พอดี โอ้โห บอนหลายอยู่ บอนหลายอยู่ เอาควายไผลงมาหั่น บอนหลายอยู่ โอ้ พอดีท่าน ตัวใหญ่อยู่ได้ ตัวใหญ่อยู่ โอ้ย แดด ฮ้อนขนาดอันนี้ เนาะ ปลากำลังอันสิลงเข้ากระดุง ย่อไว้หัวเจ้าฮะ ย่ออีกดูฮะ
ยกได้ 7 ศอก
7 ศอก
ปลานี้ยกบ่อยากขึ้นแล้ว
มันหนักติ
เออ มันน้ำลึก
น้ำลึก โอ้ย เบิ่งแต่ควายหลายเนาะ ตกน้ำได้เนาะ เบิ่งแต่ควายพุ้นน่ะ
อันทางนั้นพอตึกอยู่ มันน้ำตื้นน่ะ ในสระน่ะ
เบิ่งแต่ควายหลายอัน ตก
โอ้ ปลาเด็กน้อยเขาก็ลอยน้ำตกหัว เขาบ่ย้านน้ำ
หาฮ่มก่อน มันแดด ฮ่ม ฮ่ม เออ พอดีเห็นควายพร้อมวิวนี่ วิวนี้เห็นควายพร้อม ตึกกระดุงก็ได้ อเดสัน ควายกำลังกินหญ้า ตึกสะดุ้งด้วย ได้ปลาตัวใหญ่เด้อ ปลาขาว ปลาขาว จองเด้อ ปลาขาว บ่ ปลาบ่
ปลาขาวอยู่เฮือนข่อยก็มีปลาขาว
ปลาหยัง
ปลาขาว
เด้ ใหญ่บ่
สามตัวต่อโลแล้ว
เด้ เอาตึกใส่
บ่แล้ว ปลาเบ็ดเขา
มันไผไปใส่
แซมไปใส่
เอา
มันใส่ตู้เย็นไว้
เด้
มันเอาไปขายแล้วโลนึงเลย แล้วมันเอาไปขายของเขาตู้ไว้
โอ้
ขายมื้อละโลพอ
โลจักบาท
โลละ 200
อันนั้นอย่างน้อยเขาคือลอยเป็น มันน้ำเลิกได้นั่น
เราผมหัวผู้ใหญ่ได้นะ
เออ แล้วเขาคือลอยเป็นทัน เฮ้อ
คือบ่ตีงทัน เอ้ย
อันเดซัน ได้ทุกบาทก็เอาแหละ 10 บาทก็ได้ 10 ตัว 20 บาทก็ได้ 20 ตัว อื้อหือ เหงื่อย้อยเหรอ เหงื่อย้อย มันแดด มาถ่ายอันทุ่งนาดอนทอย พิกัดที่ดอนทอยนะคะ แต่ทีนี้นะ ตลาดก็ยังไม่เปิดหรอกจ้า รอก่อนนะคะ เมื่อได้เปิดจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังบ่เปิดนะคะ โรงเรียนหลานเปิดแล้วบ่ โรงเรียนลูกสาวเปิดแล้วบ่ ไปได้แม่นบ่ ฉีดวัคซีนแล้วแม่นบ่ ฉีดวัคซีนแล้วบ่ เออ ไปได้มาได้ โอ้ ฉีดวัคซีนให้พร้อมติ เอาเด็กคือลงแทน มันลอยน้ำเป็น ฮะ เออ ปลาบอนติ ซื้อควายมา ควายชนตาย เออ อยู่ในเจ้าของเก่าบ่เป็นหยังได้ล่ะ เจ้าของใหม่โลด สิปลดเชือกเอาไปกินน้ำหรือกินเฟืองอยู่แหละ โดดชน เขามันยาวให้เนาะ มันสิ มันก็ฮอดใส่ลุพุ้นล่ะ เชื่อถือไม่ได้นะ สัตว์หน้าขนน่ะ ทั้งหมาทั้งควายนะ เชื่อถือบ่ได้ ไว้ใจไม่ได้ ขนาดคนก็ยังน่ากลัวอีก คนก็น่ากลัว น่ากลัวกว่าผีอีกคน เอากินมา กินมา ฉันจะหลบหลีกเธออยู่นะ เธอจะอย่าข้ามน้ำมาเด้อ อย่าข้ามน้ำมา ถ้าจะเมือก็ไปทางพู้น อากาศเย็นๆ บ่ได้ไปทางพู้นเนาะ เพิ่นตึกสะดุ้งนะ ผู้ขว้างแหก็มี ตึกสะดุ้งก็มี ว่าซั่นทางนะ ไกลออกไปอีก จะไกลออกไปอีกทีหนึ่ง อันนี้ถ่ายใกล้ๆ บ้าน ใกล้ๆ ดอนทอย ดอนทอย ทุ่งนาแดนนี้ก็มีเจ้าทุย ทุ่งดอนทอย ตลาดนัดโคกระบือยังบ่เปิดละจ้า เอาไว้เปิดเมื่อใดจั่งจะแจ้งให้ทราบนะจ๊ะเนาะ โอ้ ปลาใหญ่แท้ ปลาหยัง ปลาหยังคือใหญ่แท้ โอ้ ได้ทุกบาทนะคะเนาะ ใครอยู่ได้ทุกบาท ไม่เสียแรงที่ยกแล้วก็ยอ เจ้าได้ 20 บาท เจ้าก็ได้ 20 โตเลยค่ะ เพื่อฮอดมื้อแลงเจ้าก็ได้ ผู้ใดจะเครื่องของ ขอนของมาเลย เพื่อฮอดมื้อแลง ใครได้โตมันใหญ่เนาะ ตัวใหญ่ ได้ทุกบาทเลยเด้ มันสั่น สั่น มันยกยาก มันสั่น มันสั่นสิไหลลง อันนี้คือกันแล้วนี่ มัวแต่เบิ่งควายกับเบิ่งอันนี้สะดุ้งหลายดอก ลงน้ำบ่เป็นเด้ บ่เป็นเด้ มัวแต่เบิ่ง มัวแต่เบิ่งกล้องนะ บ่ได้เบิ่งอันทางย่างนะ ยังลอยน้ำบ่เป็น อยู่ใกล้น้ำหันว่ายน้ำบ่เป็น โอ้ เดี๋ยวมาเล่มอยู่หั่นเนาะ พอดีมื้อนั้นลงมาค่ะ บ่เห็นควายจักโต เขาเจ้าเมือเบิด มื้อนี้ไคแน่ลงมาเห็นอยู่ โอ้ ควายมันคือมีสี่โตบาดนี้ ควายอยู่ทางเทิงน้ำอีก กับอยู่ลงน้ำอีก ภาพสะท้อน บ่าหาเปิดตลาดนี่ โอ้ คือมาบ่อนไกลข่อยแท้ ปุ้มไปซั่น อ้า ปลาบ่อนไกลขนาดเลย บ่ได้เอากระดุงมาตึกเนาะ เอามาตึกแน่ เอามาตึกพี้แน่ ปลาเต้นตะลุ่มอยู่พี้น่ะ ไกลข่อยพี้น่ะปลา <laughs> มันเป็นท่าสั้นนะ ท่าสั้นมันตกจะลุก อยู่ไสยาย พาคนบ่ บ่าห่าน บ่าห่าเปิดตลาด คนมาหลาย งัวควายมาหลาย ถ้าโรคโควิดมันไปก็ให้มันไปเลย ไปอยู่ไกลๆ อย่าให้มันไปเลย อย่าให้มันมาเนาะ คันแม่นว่ายังมีอยู่ เพิ่นว่ามันบ่ได้หายเด้ มันจะมีติดไปเรื่อยๆ ว่าซั่น ผู้ใดมีภูมิต้านทานหน่อย กับผู้ใดอันแพ้ ภูมิแพ้ เพราะว่าอาการมันบ่บอกเด้ มันเป็นมาใหม่ อาการไม่บอก ไม่มีอาการเลยว่าซั่น จะเป็นแล้วมันจะลงปอดเลยว่าซั่น ผู้ใดดี ผู้ใดอยู่ได้รอดก็ปลอดภัย ผู้ใดอยู่บ่รอดก็ไปเมืองไผเมืองมันแล้ว <laughs> ยุคนี้นะยุคช่วยเหลือตัวเอง ดูแลตัวเอง ให้ตัวเองปลอดภัย ให้ตัวเองโชคดี โชคดีตลอดปีและตลอดไป สุขภาพดี มีสุขภาพดีก็ฮู้ทางไปทำมาค้าขาย ฮู้ทางหาปลา ฮู้ทางเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแหละ ถ้าสุขภาพดี ถ้าสุขภาพมีโรคมีภัยก็ไปไสมาไสก็เมื่อย จอบแต่โรงพยาบาลอยู่ บ่คักแหละนี่ ความที่มีค่าที่สุด ชีวิตที่มีค่าที่สุดคือชีวิตที่ไม่มีโรคภัยเบียดเบียน คือมีสุขภาพสมบูรณ์จนถึงอายุ 90 ปี มียายอันหนึ่งเนาะ 90 ปี 100 ปี ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าสุขภาพดี สุขภาพสมบูรณ์ 90 ปี 100 ปีก็สบายอยู่ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ เอ้า ร้องหยัง ย้ายบ่อนบ่หั่น มันสิลงไปหั่นแล้วก็ขึ้นไปหั่นเลยแม่นบ่
หลานชายนี่เพิ่นมาเลี้ยงควายนะ ว่าโตถ่ายไปนั่นก็เปิดวิดีโออัดไปนำเพิ่น
เออ
ก็เปิดให้พ่อฟัง
บ่ เออ
ไงอันนั้น อันนั้น ผู้เพิ่นถือโทรศัพท์รอนำควายเฮานะ
เออ
ก็พวกไม่รู้เหรอ
เออ
คนรู้เอวนะ
เออ
มา
เออ
ก็เปิดมันก็ได้ยินเสียงตัวเว้าในโทรศัพท์อยู่
เออ <laughs> โอ้ อันมาเลี้ยงควายนำโลด เพิ่นก็ย่าง เพิ่นมาย่างไกลอยู่เด้ เพิ่นมาถามอยู่เด้ ถามมันเปิดเทอมหรือยัง ยังไม่เปิดครับ เพิ่นเนาะ เปิดแล้วบ่หั่น เปิดแล้วแม่นบ่ เซนยอแซบฮะ อ้าว กระดุงมาละสามสี่กระดุงแล้ว โอ้ มาเลย มาชุมนุมเลยกระดุง ชุมนุมได้ปลามันมานเด้อ ข้อยสิไปถ่าย
ยกได้ปลาหลายๆ
ปลาหลายๆ มันเป็นหมานแล้ว เสียงโห่จิ้วๆ แล้วข้อยไปถ่าย
มันอยากได้หลายๆ ขนาดเดียวนี้
เออ ข้อยก็อยากเบิ่งคือกันหลายๆ ได้บาทละสองตัว บาทละสองตัวพุ้นนะ ฝูงนั้นก็มาละ ฝูงอยู่บ้านพักหั้นสิมาอยู่บ่มื้อนี้เนาะ ผู้เทื่อมาได๋ ประมาณ 4 โมงแล้วสิลงมารถ อันนี้ก็มาละ โอ้ย ย้อนแสง แดดส่อง เอามา มา มาพี้ มาหาชวนกัน แล้วก็อาบน้ำก็พากันขึ้นเมือเลย หม่องน้ำสิแห้งแล้วน้ำเนาะ แห้งละ
มันน้ำอยู่หม่องถูก
ฝูงนี้บ่ยอมออกจากฮ่มเลย บ่ยอมออกจากหม่องนี้เลย กินอยู่นี่ตลอด มักขนาดบ่ อยู่ในนี้ค่ะ มักขนาดเลยอยู่ในนี้ บ่ยอมหนีเลย ปองแรงปองแรง ปะโลงปะเลง ปะโลงปะเลง คลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศพอแค่ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ แล้วจะตามติดคลิปต่อไปอีกนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ให้ท่านผู้ชมโชคดีเด้อค่ะเด้อ สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีสบาย อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ โชคดีนะคะทุกคน เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะคะ ขอให้ถึงรางวัลเด้อค่ะ รางวัลที่ 1 ถึงรางวัลที่ 5 แต่รางวัลที่ 6 นี่ เพิ่นมีควายแล้วนี่ค่ะ เพิ่นขายได้รางวัลที่ 6 <laughs> รางวัลที่ 6 นี่ เลี้ยงควายได้ละ ดอกเบี้ยในท้อง ดอกเบี้ยมีในท้อง เลี้ยงควายเลี้ยงงัว ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ โชคดีตลอดปีและตลอดไป ถ้ามื้อใดตลาดเปิดจั่งสิแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ ตลาดเปิดมื้อใดเจอกันเด้อค่ะเด้อ สบายดีทุกคนเด้อค่ะเด้อ อยู่ดีกินแซ่บ อยู่แจบกินนัว อยู่ดีมีแฮงทุกคนนะคะ สำบายดี บองซู ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า